สุดหล่อสายแว้น
นี่มันตี 4:30นี่มันตี 3 ตี 4:30โอ้โห ทั้งคืนแล้วนะเองเที่ยงคืน ฮะ จะไปไหน หนูจะไปไหนลูกหนู ลูกหนู ตี 4:30เอาไปตี 4:22 นาทีไปโก้โก้ โอ้ไอ้ดูเอ้ย <laughs> หนึ่งที่หมู่บ้านริมเขา มีเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่ง <laughs> Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวัน ไหนอะวันเสาร์ ที่ 31 ธันวาคม 2565 ครับหมายังโซซัดโซเซโอ้ยผมตาโหลเลยดูตื่น หันก้นมาได้ไงลูกขนฟูฟูไป แค่นี้หนูวิ่ง ตี 4:30ป้ายังไม่ตื่นเลยลูกนอนก่อนนะลูกนะ ออมวิ่งแค่นี้นะ น่ารักที่สุดไปนอนงอน หมาชักกระตุกแกล้งป๊าเดี๋ยวดูหมาชักกระตุกเนี่ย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 นิสัยไม่ดี แกล้งป๊าป๊า แกล้งป๊าป๊า เอ้า 6:20 กว่านาทีนะครับ วันนี้วันที่31นะฮะ ธันวาคม 2565 นะครับ สดใสเลยนะครับทั้งคืนเลยครับดูตาผมดูตาผม เที่ยงคืนตี 1ตี 3ดู ยูจ๋าแต่อากาศเย็นสบายครับ นะ ยูจะ alert ไปถึงไหนบอกนอนก่อน ทนไม่ไหวตี 3เอาไปวิ่งรอบหนึ่งเข้ามา วิ่งเข้าบ้านแต่ป้าไม่ขี่จักรยานนะมันมืดมาก พระยังไม่ตื่น โอ้โหอะไรจะรู้ป่านนั้น แหม เมื่อคืนนอนหัวค่ำไง นะฮะ เมื่อวานวันพระใช่ไหมพระไม่มานะครับ วันนี้ไม่ใช่วันพระเราก็ไปหาพระต่อนะครับ โอ้โหแก๊งสามหนุ่มสามมุมของเราครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีปีเก่าครับแข็งแรงแข็งแรงครับพี่ครับวันนี้4 คนเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ ไป ใส่บาตร โอ้สายแล้วครับ 6:30แล้วแต่พระอาทิตย์ขี้เกียจกว่าเราเนอะ แต่พระนี้จะเข้าวัดหมดหรือยังเนี่ยพระจะเดินตั้งแต่ประมาณ 5:45นะครับ ตอนนี้ผ่านไป45 นาทีแล้วครับพระจะกลับวัดหมดยังไปไปเร็วเร็ว ไม่ทันเดี๋ยวคืนนี้มาสวดมนต์ข้ามคืนกันไหมที่วัดไหมอยู่ที่โอ้ โห ยังไม่เข้าวัดนะครับเลยวัดไปเลยดีกว่านะครับไม่รู้พระนี่ครับเตรียมไว้เลยสวดมนต์ข้ามคืนเห็นไหม เดี๋ยวนี้งานใหญ่แน่ครับซุ้มเยอะแยะเลยนะครับสวดมนต์ข้ามคืนนะครับ นั่งรอบโบสถ์กันนะครับสวดมนต์ข้ามคืน ไม่ได้เห็นงานใหญ่อย่างนี้มานานแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ เพื่อโอ้โหแต่มันน่าจะหนาวครับคืนนี้ นะครับสวดมนต์ข้ามคืนที่วัดน่าจะหนาวนะครับ ไปเราก็ไปต่อ กะเตรียมให้ญาติโยมมานั่งเต็มเลยนะครับ เต็มคาราเบลรอบอุโบสถนะครับ แล้วเราจะเจอพระไหมเนี่ยหลับเพลินหน้าเรียบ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 แหมมาแกล้งทำเป็นซุกนอนแล้วก็สะบัดสะบัดชักกระตุกชักกระตุกไปสงสัยต้องไปไกลแล้วครับ เลยวัดไปดีกว่าเนอะ ยังทันพระใช่ไหมข้างหน้าเราเอ๊ะสายตาผมไม่ได้ใส่แว่นใช่ใช่ใช่หรอกพี่อยู่น่าจะใช่นะ ข้างหน้า ทันนะครับ นี่พี่เขาก็ใส่บาตรเสร็จแล้ว ตามมาก่อนจะจัดหน้ากากดีๆก่อน Morning ครับเพื่อนๆนะครับเช้าวัน เสาร์ที่31ธันวาคม2565นี่สายตาดู ขอเชิญร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับนะฮะที่วัดใส่มาใต้หรือวัดใกล้บ้านของคุณนะครับหรือจากที่บ้านก็ได้นะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ จะได้รับสิ่งดีๆนะครับนี่ เราก็มาดูการเตรียมพร้อมของวัดใส่มาใต้กันนะครับเดี๋ยวนี่โอ้ตื่นแล้วนะ ดูการเตรียมพร้อมของวัดไซมาใต้นะครับก็มีการตั้งซุ้มนะครับแล้วก็ตั้งที่นั่งนะฮะนี่ไว้คืนนี้เดี๋ยวจะมาสวดมนต์ข้ามปีกันเลยนะเราไม่ได้จัดงานใหญ่อย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับนี่เห็นไหมมีเก้าอี้นั่งมากมายนะครับแล้วก็มีเต็นท์นะครับกันน้ำค้างตกใส่หัวนะฮะแต่คืนนี้ท่าทางอากาศจะเย็นนะครับถ้าใครยัง มาพี่รถซิ่งมาแล้ว <laughs> นี่โอ้โหพี่รถซิ่ง <laughs> ดึงเลยเปล่า <laughs> อุ้ยตายมีไข่ด้วยเหรอไข่อะไรไข่เสียงทายเหรอพี่โอ้ของเล่นใหม่นะครับเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปนะฮะ ก็มีเนี่ยกันน้ำค้างนะครับตกใส่หัวนะครับ แต่อากาศถ้าจะเย็นครับวันนี้เช้านี้ก็เย็นรู้สึกได้เลยครับ UGO ยังอยู่กับเรานะครับ ก็มาได้ครับเอาวัดใกล้บ้านหรือเอาที่บ้านคุณก็ได้เปิดทีวีสวดไปก็ได้นะครับข้ามปีนะครับรับพรสิ่งดีไปนะครับ <laughs> แล้วก็มาจักรยานของเราครับจูงไปเดินไปคุยไปแล้วกันเนอะปลอดภัยกว่านะพอดีดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ไม่ อยู่นี่มาก็โควิดพอดีเลยครับถึงมาซื้อบ้านนะครับแล้วก็เลยยังไม่เคยมานั่งร่วมพวกปกติมีทุกปีปีนี้โควิดมันซาก็เลยทำเต็นท์ซะหน่อย สไตล์เครื่องเย็น ซื้อกาแฟเครื่องดื่ม2แก้วครับชากาแฟรับไข่ลุ้นโชค <laughs> สุดยอดพี่ผมรักพี่นะครับ กาแฟรสซิ่งนะครับนี่ แล้วก็ชัดเจนนะครับ วัดไซมาใต้ที่เดียวนะครับ นี่พี่อ้วนเรานะครับ ผมนึกว่าแบบอะไรนะ ที่ร้องเพลงพ่อๆอ้วนๆ หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยครับ เช้านี้น้ำลงเยอะมากเลยนะครับ ถ้าอาทิตย์ก่อนๆนี่น้ำหนุนสูงใช่ไหมนี่ลงแบบประเภทลงมากๆเลยนะครับ จะปีใหม่ทั้งทีน้ำลงแบบโอ้โห ขนาดว่าเห็นเลยครับว่ามันนี่ครับ นะเห็นอะไรคานเล็กๆใช่ไหมใต้โผล่มาเลยนะครับ ไม่เคยลงเยอะอย่างนี้มานานมากแล้วนะครับ นะมีแต่น้ำขึ้นสูงนะฮะเสียวนะมันจะ เป็นสึนามิกลับมาไหมเนี่ย ลงเยอะมากเลยครับนะฮะขนาดว่ามิดพ้นเลยนะครับ ทีมันไม่เคยลอยพ้นนะครับ มันมีลงแบบกี่เมตรเนี่ย3 เมตรกว่านะครับ ลงมาแบบเยอะเลยนะครับ บันไดนี่โผล่เลยนะครับ แล้วจะเห็นรูข้างในจะไปฉาบอุดทันไหมเนี่ยนะ อ่ะ ดูบรรยากาศภาพกว้างหนึ่งมาเรายังอยู่นะจ๊ะอยู่โอ้เดี๋ยวป๊าปล่อยให้วิ่งเล่น เขาจะเป็นไงบ้าง <laughs> เห็นไหมฝั่งนู้นก็โอ้โหลงมา3 เมตรกว่านะครับ <laughs> เป็นไงช่วงนี้หน้าหนาวจริงๆหลัวมากครับแสงก็ไม่ได้สวยมันต้องต้นหน้าหนาวแบบที่ถ่ายคลิปย้อนกลับไปดูนานๆนะทางนี้จะวิวสวยมากด้านนู้นก็สนามบินน้ำนะ Water Airport พี่สมชายสบายดีไหมครับคิดถึงพี่ครับนี่เมื่อวานว่าจะแว้นไปซะแล้วนะพอดีจักรยานมีปัญหาซะก่อนนะครับ <laughs> กะโหลกพังครับ <laughs> นี่ก็กะโหลกจักรยานพังนะครับ ดีนะไม่พังตอนแข่งนะครับเพราะว่ามันก็คลอนเลยแคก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 โอ้โหเปลี่ยนอีโกปีนะครับ แถมแกนสั้นบีก็ modify กันไปนะครับ ตัดแต่งชุดเกียร์กันไปนะครับ แล้วก็ มีพี่หนุ่มล้อเดียวนะครับโชว์ปั่นจักรยานล้อเดียวนะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูเต็มๆเลยนะครับนี่นะฮะพี่เขาแบบจักรยานมันพอดีมีคนเข้ามาให้โกปีเจ้าของเดิมขี่ไม่ได้ ก็เลยบอกฝากยกให้เลยโอ้โหผมก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ล้อมันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวรอพี่หนุ่ม modify แล้วกันนะ แล้วก็พี่หนุ่มก็ใจดีก็บอกเดี๋ยวมาดูให้ก่อนขับรถมาดูเตรียมเครื่องมือมาเลยนะมาไขเฮ้ยกะโหลกมันเป็นที่กะโหลกจริงๆมาสงสัยมันจะ กลับบ้านเก่าอ่ะนะฮะมันจะตายในหน้าที่ไปแล้วนะครับ <laughs> ไขไม่ได้เอาไปโกปีไปด้วยกันก็ตามกันไปพี่หนุ่มก็เลยได้จักรยานล้อเดียวไปหนึ่งคันแต่เดี๋ยวยืมบ้างนะพี่หนุ่ม modify เสร็จแต่บอกพี่หนุ่มแล้วคันนี้ผมจะเอาคันนี้แข่งเอ้ยถ้าแข่งเดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งเลยของเทพหนึ่งเทพโป้งเหน่งตอนนั้นขายเหมือนให้ฟรีพี่หนุ่มมาพี่หนุ่มซื้อมาตอนไหนผมก็ไม่รู้ดูไม่ทันลงไลน์ปุ๊บขายแบบยกให้ฟรีราคายกให้ฟรี <laughs> นะครับก็บอกคันนี้ของเทพเหน่งไปสงสัยได้ที่หนึ่งอ้าวจริงเปล่ามันต้องดูก่อนนะครับผมก็สังขารเกิน50แล้วนะครับไปขี่จักรยานวิบากนะเขาอิโต้กุมภาพันธ์จะไปแข่งนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับ เห็นพี่หนุ่มบอกเตรียมให้แล้วเช็ดให้แล้วนะฮะเอาไปเลยนะฮะโอ้โหเอาไปแข่งกลัวพังพี่ผมขี่ไหนกลัวพังเดี๋ยวจะได้มีตังค์ใจเงี้ยใช้คืนรถดีๆพังไอ้รถจีโอ ชอบ นะฮะ ไป เดี๋ยวมีคลิปประกอบสรุปนะก็เมื่อคืนจีโออ้อนมากอ้อนมาก ซื้อหนมมาเตรียมไว้ให้เต็มเลยนะเต็มคาราเบลเลยนะครับแหม พอดีกองสลากเขาแถมรางวัลให้นะครับพอดี เพื่อนๆที่แวะมาหาผมกลางคืนตอนผมหลับเนี่ย <laughs> นะฮะก็ใส่บาตรให้ไปนะครับไม่รู้นึกไงไม่รู้ก็ดีครับได้มาบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวใส่บาตรเพิ่มไปให้นะครับแล้วก็ทำบุญกันไปนะครับชีวิตมันสั้นนะครับตอบไม่ได้นะครับ กลางคืนตกใจครับ <laughs> แม่ใหญ่พ่อตามานอนที่บ้านนี่ตะโกนมันดังลั่นเลยผีหลอกผีหัวขาดหลอกไม่รู้ ฝันเจอผีหัวขาดปีนรั้วที่บ้านมาถอดหัว <laughs> ตกใจตื่นมาไม่มีอะไรดีหว่าฝันไปฝันไปโอ้ยอายมากเลยตะโกนซะเสียงดังเลยนะพ่อตาแม่ใหญ่ไม่ค่อยมานอนที่บ้านกลัว <laughs> เปล่าไม่ได้แกล้ง มันละเมอดูหนังมากไปป่ะไม่รู้ <laughs> อ่ะนะฮะไปเดี๋ยวไปกดน้ำให้เพื่อนๆก่อน นะใครอยากเข้าฝันก็มาแล้วกันนะที่ลงรับไปแล้วนะ <laughs> อ่ะไป คืนนี้เดี๋ยวดูก่อนถ้าสวดมนต์ข้ามปีถ้า ไม่หนาวมากอาจจะมานะครับ <laughs> นะฮะหลวงพ่อใหญ่ยังไม่เปิดโบสถ์นะครับต้องสายๆนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนู้นนี่ ขวาแล้วนะเกินครึ่งแล้วนะ โอ้โหแขนเริ่มล้าแล้วว่ะ เอ็นขาดอยู่ยังไม่ได้เย็บ2เส้นกลับบ้านก่อนกดน้ำก่อน ครับอยากหมดหนี้ไวๆครับหนี้บ้านครับ นะครับที่มีคนเขาว่ากันว่าให้กลับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับจะหมดหนี้ได้ไวนะครับ นะครับ ดูผมเลยนะครับ นะครับ แถวนี้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ ป่าไทรมาพักของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับก็ฝากพรหลวงพ่อใหญ่ไว้นะครับโบสถ์ยังไม่เปิดนะครับ วิหารหลวงพ่อใหญ่ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่ากลัวมิจฉาชีพแค่นั้นเองครับก็ล็อกไว้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะครับตามประวัติท่านเป็นพระไม้ลอยน้ำมานะครับอายุกว่า700 ปีนะครับแล้วก็สร้างสำริดครอบไว้นะครับ นะฮะ นี่ก็ วิหารหลวงปู่อินเทวดาอดีตเจ้าอาวาสวัดสามใต้นะครับและหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตำนานนายขนมต้มนั่นเองนะครับ นะฮะ เราจะมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันตรงนี้ไหมนี่น่าจะสวยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่อยกลับบ้านก็ได้นะยูจิโอ เป็นไงครับแสงแรกเช้า วันสุดท้ายของปี 2565 ครับ แสงสวยไหมครับเพื่อนๆครับฝากมาฝากเพื่อนๆนะเนี่ย ฮะ โอ้พระอาทิตย์จะขึ้นเร็วมากนะครับช่วงนี้นะครับ <laughs> พอดีพระอาทิตย์มันอ้อมทางใต้ครับตึกมันบังผมก็พยายามหามุมที่มันถ่ายให้เห็นนะครับ ให้เพื่อนๆรับพลังกันนะครับแบ่งความสุขกันไปนะครับยูจิโออยู่ข้างหลังเป้ผมเองนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดฉากสำคัญนะครับ แบ่งความสุขสดชื่นกันนะครับแสงต้องสวยแน่นอนครับดวงเบ้อเร่อเลยครับนี่ กำลังขึ้นนะครับ นี่คลิปเต็มนะครับ โอ้โหขึ้นแล้วกว่าจะขึ้นได้นะจ๊ะเล่นเอาซะเหนื่อยเลยเนอะ ขออภัยที่มือสั่นนะครับพอดีเอ็นขาดครับด้านขวายังไม่ได้เย็บนะครับไหล่ขวานะครับ สวยไหมสวยนะ เดี๋ยวจะเร่งให้เร็วขึ้น ยังเยอะ แสบตาแล้วเนอะไปดีกว่าเนอะ ที่สุดเลยว่าไงจ๊ะ เดซี่พิติ้งเอ้ยมี ป้ามีหนมจะป้ามีหนมป้ามีหนมป้ามีหนมอยากเกี่ยวกันอยากเอาไงไงเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวจัง ป้ามีหนมป้ามีหนมทำไงป้ามีหนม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 ขนมจ้าขนมขนมนมขับปนอยู่ไงเอ้ยนี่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  โอ้แกล้งหมาไปเนี่ยใจเย็นกินช้าๆหน่อย ป้า จ้าหนมจ้าหนมขนมขนมหนูไอ้จ้าหนมหนู ใจเย็นใจเย็นนิ้วป้า อร่อยไหม นี่ถ้ากินข้าวแล้วมากินขนมได้เฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมาไม่เอาเดี๋ยวติดกล้องไม่ได้นกติดกล้องมานี่มานี่หาป้า ป้ามีหนมป้ามีหนม ป้ามีหนมนะนี่หนมนมนมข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 นมนมอันนมอุ้ยนิ้วป้าทั้งนิ้วเลย เพื่อขนมเพื่อขนมขนม ขนมหนูขนมหนูป้าไว้ ขนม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 โอเคจบ